ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะวันที่เก้านะเก้ากรกฎาคมนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยคสัญลักษณ์แสดงแสดงการบวกนะ เราจะไปดูที่ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกกันนะประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ จะมีคำใดบ้างที่ให้เรารู้ถึงว่าเราต้องใช้สัญลักษณ์การบวก มาดูนะคะ ก็จะในโจทย์ประโยคสัญลักษณ์นั้นก็จะมีคำว่าเพิ่มอีก รวมกับ กับ ซื้อมาเพิ่ม ให้มาอีก เก็บมาเพิ่ม คำเหล่านี้เนี่ยจะแทนด้วยสัญลักษณ์การบวก เรามาดูสัญลักษณ์การบวกเป็นยังไงนะคะ แทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้เลย เป็นคล้ายๆเครื่องหมายกากบาทนะคะ ต่อไปเมื่อมีเครื่องหมายบวกแล้ว ประโยคจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีเครื่องหมายเท่ากับนะ เวลาอยู่ในโจทย์ปัญหาจะมีคำไหนปรากฏให้เราได้สังเกตบ้าง ก็คือคำว่าเท่ากับ หรืออาจจะเป็นคำว่าเป็น แทนด้วยสัญลักษณ์แบบไหนล่ะนักเรียน สัญลักษณ์เท่ากับก็คือขีดสองอันนะคะ ขีดสองอันเท่าเท่ากันแน่นี่คือสัญลักษณ์เท่ากับ ไปดูตัวอย่าง ตัวอย่างของวันนี้ก็คือ สาม เพิ่มอีกสองเป็นห้า ครูบอกแล้วว่าคำว่าเพิ่มอีกเนี่ยแทนด้วยสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะนักเรียน อ่ะเราก็จะไปดูนะ สาม ก็ลงมาเลย เพิ่มอีก เพิ่มอีกก็คือใส่สัญลักษณ์การบวกลงไป เพิ่มอีกสอง เป็น เป็นก็คือเครื่องหมายเท่ากับนั่นเอง ก็คือเป็นห้านะคะ นี่ที่ครูเห็นก็คือที่นักเรียนเห็นนี่ก็คือประโยคสัญลักษณ์ อ่า ไปดูตัวอย่างต่อไปนะ ตัวอย่างเขาบอกว่า หก รวมกับหนึ่งเป็นเจ็ด หก รวมกับหนึ่งเป็นเจ็ด ประโยคสัญลักษณ์ของมันก็คือ หก คำว่ารวมกับก็คือบวก หนึ่ง เป็นก็คือเท่ากับและเจ็ดนะคะ